ฮอตโปรเจกต์มาแล้วค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังมองหาบ้านและตั้งงบซื้อบ้านไว้ 2 ล้านบาท หรือว่าบวกลบนิดหน่อยต้องดูคลิปนี้ค่ะ เพราะว่า Home Buyers ได้รวบรวมโครงการบ้านทำเลดีๆ ราคาโดนๆ เอาใจคนงบไม่เยอะ ที่อยากจะได้บ้านในทำเลกรุงเทพและปริมณฑลมาฝากกันค่ะ เริ่มกันที่โครงการแรก พลีโน่ รังสิต ทาวน์โฮมพร้อมอยู่จาก AP Thailand ค่ะ ตัวโครงการจะอยู่บนถนนติวานนท์ใกล้ๆกับแยกบ้านกลาง ตรงซอยข้างโรงพยาบาลกรุงสยามเซนส์คาร์ลอสค่ะ ขับรถเข้าไปในซอยประมาณ 200 เมตร ก็ถึงตัวโครงการแล้วนะคะ เดินทางสะดวกเข้าเมืองได้ง่าย ใกล้ทางด่วนอุดรรัตยาด่านบางพูนเพียง 5 นาทีค่ะเชื่อมต่อถนนรังสิตปทุมธานี ถนนติวานนท์ ถนนศรีสมาน สงประภาได้สะดวก หรือจะไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียง 10 นาทีก็ถึงแล้ว ที่นี่เป็นทาวน์โฮมดีไซน์ใหม่ล่าสุด ฟังก์ชันตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ พัฒนาบนที่ดินประมาณ 31 ไร่ค่ะ มีบ้าน 358 ยูนิต พร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางที่รองรับทุกกิจกรรมของทุกคนในครอบครัว สระว่ายน้ำระบบเกลือแยกสระเด็กสระผู้ใหญ่ มี fitness room มีสวนขนาดใหญ่สไตล์รีสอร์ท นอกจากนี้ก็ยังมี Education Playground เพื่อเสริมทักษะการเรียนรู้และความสนุกสนานไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ สำหรับแบบบ้านของที่นี่นะคะ เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นดีไซน์ใหม่สไตล์โมเดิร์น หน้ากว้าง 5 เมตร ที่ดินเริ่มต้น 16.4 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 91.11 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชัน 2 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์ 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านหลังแรก หรือครอบครัวเริ่มต้นค่ะ ตัวบ้านก่อสร้างด้วยระบบ Tunnel Wall Form ค่ะ เป็นการก่อสร้างโดยการใช้แบบหล่อในที่ ผสมกับแผ่นคอนกรีตสำเร็จรูป พื้นที่ชั้นหนึ่งนะคะ จะเป็นแบบ Open Plan เชื่อมต่อถึงกันได้สะดวก มีห้องอเนกประสงค์ รองรับกิจกรรมที่หลากหลาย ตอบโจทย์การใช้ชีวิตแบบ New Normal ได้ครบมากขึ้นสำหรับพื้นที่ชั้น 2 ค่ะ มี 2 ห้องนอน แล้วก็ 1 ห้องน้ำนะคะ พื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ มีฟังก์ชันการใช้งานครบค่ะ พลีโน่ รังสิต ราคาเริ่มต้น 1,790,000 บาทค่ะ โครงการที่ 2 ที่อยากจะแนะนำค่ะ เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นในโครงการ เพอร์เฟค โซน รังสิตคลอง 3 ที่พัฒนาโครงการโดยบริษัทไพเฮิร์ตวิวจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของบริษัทซับมิตไพเฮิร์ตกอล์ฟคลับจำกัดค่ะ ตัวโครงการจะอยู่บนถนนเลียบคลอง 3 เดินทางสะดวกเข้าออกได้ทั้งถนนรังสิตนครนายก และถนนคลองหลวงค่ะ เดินทางเข้าสู่ใจกลางเมืองได้ง่าย ใกล้ทางด่วนดอนเมืองโทเว และทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกบางนาบางปะอินค่ะ เพอร์เฟค โซน รังสิตคลอง 3 เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์น พัฒนาลงบนที่ดิน 27 ไร่กว่าๆ จำนวน 294 ยูนิตค่ะ สำหรับแบบบ้านของที่นี่มีให้เลือก 2 แบบด้วยกันนะคะ บ้านหน้ากว้าง 5 เมตร ลงบนที่ดินเริ่มต้น 19 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 98 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 ที่จอดรถค่ะ บ้านหน้ากว้าง 6 เมตร จะลงบนที่ดินเริ่มต้น 21.3 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 115 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 ที่จอดรถค่ะ ส่วนบ้านที่จะพาไปดูวันนี้นะคะ เป็นบ้านหน้ากว้าง 5 เมตร พื้นที่ใช้สอย 98 ตารางเมตรค่ะ ทาวน์โฮมของที่นี่ก่อสร้างเป็นระบบ PCAT นะคะทำให้บ้านไม่มีเหลี่ยมหรือมุมเสา จัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้ง่าย หรือจะปรับเปลี่ยนอะไรก็สามารถทำได้สะดวกค่ะ พื้นที่ชั้น 1 ฟังก์ชันการใช้งานครบ มีความโปร่ง โล่ง และอยู่สบาย เพดานชั้น 1 สูง 2.65 เมตรค่ะ ส่วนชั้น 2 เพดานสูง 2.7 เมตร ห้องนอน master พื้นที่กว้าง ฟังก์ชันการใช้งานมีครบค่ะ ห้องนอนที่ 2 ก็อยู่สบายเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีห้องอเนกประสงค์ที่สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้ เพอร์เฟค โซน รังสิตคลอง 3 ราคาเริ่มต้น 1,790,000 บาทค่ะ โครงการที่ 3 เราย้ายมาโซนบางบัวทองกันบ้างนะคะ กับโครงการบ้านธงสิริ 3 บ้านกล้วยไทรน้อย จากธงสิริกรุ๊ปค่ะ บ้านทุกหลังของที่นี่จะก่อสร้างด้วยระบบ conventional ก่ออิฐฉาบปูนทั้งหลังเลยค่ะ ตัวโครงการจะอยู่บนถนนบ้านกล้วยไทรน้อย เดินทางเข้าออกได้ทั้งจากถนนกาญจนาภิเษกและเส้นทางลัดจากศาลายา เข้าออกเมืองก็สะดวกค่ะ ใกล้ทางด่วนศรีรัตน์วงแหวนรอบนอก และใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีคลองบางไผ่ ใกล้เซ็นทรัลเวสเกตและอีเกียบางใหญ่ บ้านธงสิริ 3 บ้านกล้วยไทรน้อย พัฒนาลงบนที่ดิน 35 ไร่ เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น และทาวน์โฮม 3 ชั้นค่ะ และก็มีบ้านแฝดด้วยนะคะจำนวนรวม 357 ยูนิต บ้านที่เราจะพามาดูวันนี้เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์น contemporary หน้ากว้าง 5.7 เมตร ลงบนที่ดินเริ่มต้น 20 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 130 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ตัวบ้านที่นี่จะเน้นความโปร่ง โล่ง อยู่สบาย เพดานสูง 2.7 เมตรค่ะ พื้นที่ใช้สอยภายในอยู่สบาย ใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ตอบโจทย์การใช้ชีวิตแบบ New Normal ค่ะ ห้องนอน master มีขนาดใหญ่ ฟังก์ชันการใช้งานครบ มีห้องน้ำส่วนตัว ส่วนห้องนอน 2 และ 3 ก็อยู่สบายเช่นเดียวกันค่ะทาวน์โฮม 2 ชั้นในโครงการบ้านธงสิริ 3 บ้านกล้วยไทรน้อย ราคาเริ่มต้น 1,990,000 บาทค่ะ โครงการสุดท้ายที่นำมาฝากกันวันนี้นะคะ เป็นทาวน์โฮมรูปแบบใหม่ หน้ากว้างถึง 6 เมตร สไตล์โมเดิร์นค่ะ ในโครงการบ้านฟ้าปิยลมนีโอล่าลำลูกกาคลอง 6 จาก NC Housing ค่ะ โครงการนี้ราคาเกิน 2 ล้านมานิดหน่อยนะคะ แต่อยากจะแนะนำค่ะ ตัวโครงการจะอยู่บนถนนลำลูกกานะคะ ย่านลำลูกกาคลอง 6 เดินทางง่ายค่ะ อยู่โครงการนี้จะเดินทางเข้าใจกลางเมืองก็ใช้ถนนกาญจนาภิเษกเชื่อมต่อกับทางด่วนฉลองรัชได้เลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีคูคต ในอนาคตก็จะมีรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายมาสิ้นสุดที่บริเวณวงแหวนตะวันออกด้วยค่ะ แถวๆบริเวณลำลูกกาคลอง 6 จะยิ่งสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นค่ะ บ้านฟ้าปิยลมนีโอล่าลำลูกกาคลอง 6 พัฒนาบนที่ดิน 39 ไร่นะคะ เป็นบ้านแฝดและทาวน์โฮมจำนวน 318 ยูนิตค่ะ สำหรับบ้านที่จะพามาดูวันนี้เป็นทาวน์โฮมรูปแบบใหม่ หน้ากว้าง 6 เมตร สไตล์โมเดิร์นหลังนี้เลยค่ะ ที่ดินเริ่มต้น 19 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย 120 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ทำให้การอยู่อาศัยมีความสะดวกสบายมากขึ้น มีฟังก์ชันการใช้งานที่ flexible ยืดหยุ่นไปตามวิถีการใช้ชีวิตที่หลากหลายค่ะ ที่สำคัญที่นี่ก่อสร้างด้วยระบบ Precast นะคะ ผนังก่อด้วยอิฐมวลเบา ทำให้พื้นที่ด้านในไม่มีเหลี่ยมเสา จัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้ง่าย Master Bedroom พื้นที่ใช้สอย กว้างขวาง อยู่สบาย ฟังก์ชันการใช้งานครบ มีพื้นที่สำหรับ Walk-in Closet พร้อมห้องน้ำส่วนตัว แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 ก็มีพื้นที่กว้างอยู่สบายใช้งานสะดวกเช่นเดียวกันค่ะ บ้านฟ้าปิยรมนีโอล่าลำลูกกาคลอง 6 ทาวน์โฮม 2 ชั้น ราคาเริ่มต้น 2,290,000 บาทค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับทาวน์โฮม 2 ชั้นที่ราคาเริ่มต้นไม่ถึง 2 ล้านบาท แล้วก็ 2 ล้านบาทบวกลบค่ะ ที่ Home Buyers รวบรวมมาฝากกันวันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาวน์โฮมพร้อมอยู่บนถนนติวานนท์หรือว่าจะเป็นทาวน์โฮมสไตล์โมเดิร์นย่านรังสิตทาวน์โฮมที่ก่ออิฐฉาบปูนในทำเลบ้านกล้วยไทรน้อย แล้วก็ทาวน์โฮมหน้ากว้าง 6 เมตร บนทำเลลำลูกกาคลอง 6 น่าจะโดนใจกันบ้างนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะจับจองเป็นเจ้าของชอบบ้านแบบไหน สไตล์ยังไงทำเลตรงไหนก็ลองเข้าไปเยี่ยมชมโครงการได้เลยค่ะ หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางโครงการก่อนก็ได้นะคะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Home Buyers ของเราไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะมาอัปเดตโครงการที่น่าสนใจกันเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย